It's a revolution, and we'll make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ว่าความรักของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ But before we get started นะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ค่ะ ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษานะคะ การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ So today นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2 section ด้วยกัน ก็คือใน section แรกจะเป็นในส่วนของคนโสด และ section ที่ 2 จะเป็นส่วนของคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ So if you are ready นะคะ we will get started from the single person ก่อนเลยนะว่าคนโสดเป็นยังไงกันบ้างค่ะ พลังงานของคนโสดนะคะที่ได้รับค่ะ ก็คือ Ace of Coins นะคะ Page of Wands แล้วก็ Two of Wands ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวราศีสิงห์คนโสดนะมีแนวโน้มที่จะเจอคนที่ใช่ หรือคนที่สามารถสานต่อและอยู่ในอนาคตของคุณนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นคนต่างชาติ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าเป็นคนทางไกลนะควีนยังรู้สึกถึงพลังงานของการท่องเที่ยว คือคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นแบบอาชีพแนวนักบินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นกงเป็นไกด์ใดๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตค่ะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์คนโสด ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ จะสานสัมพันธ์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับชาวราศีสิงห์เลยดีกว่าว่าชาวสิงห์เนี่ยอยากจะสละโสดหรือเปล่า อยากจะสานสัมพันธ์ไหมนะคะ มองว่าในตอนนี้นะคะจักรวาลจะมอบโอกาสใหม่ๆให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการที่จะได้เจอกับคนที่ใช่ หรือโอกาสที่ได้ออกไปพบปะกับคนใหม่ๆนะคะ หลักๆก็คือควีนรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณออกเดินทางหรือว่า ทำ activity นะคะทำกิจกรรมค่ะอาจจะเป็นการเล่นเกมนะคะ เล่นเว็บบอร์ดใดๆก็ตามอาจจะมีโอกาสที่ได้เจอกับคนที่มีแนวโน้มที่ได้เป็นคนที่ใช่ของคุณได้ในอนาคตนะคะควีน รู้สึกเลยว่า คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่อายุเด็กกว่าคุณอ่อนกว่าคุณหรือเขาจะเป็นคนที่มี passion นะคะ หรือเป็นคนที่พูดได้มากกว่า 2 ภาษาค่ะ เช่นถ้าเขาเป็นคนไทยเนี่ยเขาอาจจะพูดได้แบบไทยอังกฤษแล้วก็จีนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จริงๆประเทศแนวโซนของยุโรปหรือแนวเกาหลี สิงคโปร์ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกได้นะคะใดๆก็คือลองสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะถ้าอยากจะเจอคนที่ใช่อย่ามัวแต่นั่งรอค่ะลองสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ลองไปพบปะพูดคุยหรือว่าทำกิจกรรมใหม่ๆนะจะได้เจอกับคนที่ใช่ที่เข้ามานะคะและ ในการเจอคนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะก็โปรดรู้ไว้เลยว่าสามารถสานสัมพันธ์กันในลักษณะของ partner หุ้นส่วนหรือว่าช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานได้ในอนาคตด้วยนะคะทีนี้นะคะก่อนจากกันเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะอยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะและช่วงขายของนะคะขอฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะตอนนี้นะคะตีพิมพ์เป็นเล่มแล้วนะคะใครอยากสัมผัสความรักที่ดีนะก็ลองอ่านนิยายของควีนได้นะคะพระเอกน่ารักมากขอบอกน่ารักมากจริงๆเป็นพระเอกที่เวลานักอ่านอ่านแล้วรู้สึกแบบอยากได้คนแบบนี้มาเป็นแฟนนะคะสามารถอ่านได้นะคะเป็นแนวรักแฟนตาซีที่เคยติด top อันดับหนึ่งบนเว็บไซต์เด็กดีด้วยนะคะนะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากสนับสนุนกันได้นะคะยินดีมากๆเลยมีหลายคนเนี่ยคือทักมาจองแล้วหนังสือควีนพิมพ์จำนวนจำกัดด้วยนะคะถ้าหมดแล้วเนี่ยก็คือพลาดเลยนะคุณก็จะไม่ได้เล่มสวยๆแบบนี้ไป สำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่คุณได้รับนะคะก็คือ finances and career ค่ะ Financial issues are a factor in your love life right now นะคะเป็นไปได้มากว่าในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่โดดเด่นนะคะอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของความรักแต่อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือ คุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่หรือคนรักผ่านการทำงานก็เป็นได้นะคะแต่หลักๆก็คือในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกลับมาโฟกัสที่ yourself แล้วก็สร้างโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็ทำเรื่องการงานการเงินให้ดีให้มันปังปุริเย่นะคะพอปังปุริเย่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสให้คุณได้เจอกับคนใหม่ๆซึ่งมันก็จะเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะดังนั้น don't give up in love ค่ะยังไงคุณก็ยังคู่ควรกับความรักเสมอนะคะและก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะเรามาดูไพ่อาหารดีกว่าว่าไพ่อาหารอะไรที่คุณควรทานและงดทานในเดือนนี้นะคะเริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนค่ะจะเป็นชาร้อนนะคะงดทานก่อนค่ะไม่เสริมดวงแต่สิ่งที่เสริมดวงคุณจะเป็นคุกกี้นะคะในเดือนนี้ค่ะและก่อนจากกันนะคะถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนนะคะ ก็คือ The Hierophant ค่ะ ต้องบอกเลยว่าพลังงานของคุณในตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณผูกพันกับคนคุยของคุณมากๆ หรือคนที่คุณกำลังดิวอยู่นะคะ มีความเป็นไปได้สูงมากว่าคนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือว่าเป็นคนรักของคุณในอดีตชาตินะคะ แล้วคุณก็รู้สึก connect กับเขามากๆ บางคนในที่นี้เนี่ยไปมูเตลูในเรื่องของความรักมาด้วยนะคะ พอไปมูเรื่องของความรักแล้วก็ได้เจอกับคนนี้ก็เลยรู้สึกว่านี่ต้องเป็นพรหมลิขิตของฉันแน่ๆเลยนะคะ และมันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นเช่นนั้นนะคะ พอดูแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่โชคชะตาฟ้าลิขิตส่งมาให้นะ และคุณก็รู้สึก connect กับเขามากๆเลย รู้สึกที่อยากจะรู้จักเขาให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ บางคนในที่นี้นะคะ แอบปิ๊งแอบชอบคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์นะคะ หรือว่าเป็นติวเตอร์นะ หรือคนที่อายุมากกว่าคุณค่ะ หรือเป็นคนที่ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ค่ะ ทีนี้ถัดมานะคะก็คือพลังงานของเขานะคะก็คือ Knight of Cups ค่ะ Knight of Cups เนี่ยคือพลังงานที่เขามีต่อคุณนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเองก็รู้สึกดีกับคุณเหมือนกันนะคะ รู้สึกชื่นชอบคุณและ คุณรู้สึกว่ามันคือ same page เดียวกันนะ เขารู้สึกเลยว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา แล้วเขาก็อยากที่จะรู้จักคุณให้มากกว่านี้นะคะ ที่จริงคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะคุยกับคุณให้มากขึ้น ส่งข้อความหาคุณมากขึ้นนะคะ และเวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ยเขาจะนึกถึงความสดใสของคุณ แล้วก็เขารู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันมากมายเลยนะ บางทีก็มีบางอย่างที่ชอบเหมือนกันนะคะ และนอกจากนี้เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทรงเสน่ห์นะคะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเหมือนกันค่ะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีหลายคนเนี่ยสนใจ มีผู้หญิงที่สนใจเขาอยู่นะคะ แล้วก็ มีผู้หญิงที่หมายปองเขาด้วย แต่ในหัวใจเขามีแค่คุณนะคะ คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา คุณเนี่ยทำให้หัวใจของเขาไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ จะรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อบินวนอยู่ในช่องท้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือนนี้ค่ะควีนมองว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ หรือมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่านี้นะ มีโอกาสที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน หรือว่าได้แบ่งปันสิ่งที่ชอบเหมือนกันนะคะ หรือบางคนถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะนัดกินข้าวออกไปดงออกไปเดทด้วยนะ ใดๆก็คือนี่คือช่วงเวลาที่คุณและเขาเนี่ยจะได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เพื่อพัฒนานำไปสู่ความสัมพันธ์แบบ committed relationship ในอนาคตนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แล้วควีนมองว่า คนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ และคุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ และคุณและเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อคู่กันเสมอเลยนะคะ มันดูเหมือนเป็นโชคชะตาลิขิตไว้แล้วมาตั้งแต่ต้นนะคะ ทีนี้นะคะก่อนจากกันเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะอยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และช่วงขายของนะคะ ขอฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ตอนนี้นะคะตีพิมพ์เป็นเล่มแล้วนะคะ ใครอยากสัมผัสความรักที่ดีนะ ก็ลองอ่านนิยายของควีนได้นะคะ พระเอกน่ารักมาก ขอบอกน่ารักมากจริงๆ เป็นพระเอกที่เวลานักอ่านอ่านแล้วรู้สึกแบบอยากได้คนแบบนี้มาเป็นแฟนนะคะ สามารถอ่านได้นะคะ เป็นแนวรักแฟนตาซีที่เคยติด top อันดับหนึ่งบนเว็บไซต์เด็กดีด้วยนะคะนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากสนับสนุนกันได้นะคะ ยินดีมากๆเลยมีหลายคนเนี่ยคือทักมาจองแล้วแล้วหนังสือควีนพิมพ์จำนวนจำกัดด้วยนะคะ ถ้าหมดแล้วเนี่ยก็คือพลาดเลยนะ คุณก็จะไม่ได้เล่มสวยๆแบบนี้ไป โอเคสำหรับไพ่โลกสวยที่คุณได้รับนะคะ ก็คือ stay optimistic about your love life นะคะ Positive thinking and faith will bring you romance ค่ะ หมายความว่าไงหมายความว่าอยากให้คุณคิดบวกในเรื่องของความรักเยอะๆนะคะ เพราะว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นความจริงค่ะ เมื่อไรก็ตามที่คุณเชื่อและศรัทธาในสิ่งไหนมากๆเนี่ย สิ่งนั้นมันจะ become like reality มันจะกลายเป็นจริงสำหรับคุณค่ะ และนี่ไม่ใช่ข้อห้ามสำหรับคุณนะคะ การที่คุณและเขาจะได้สมหวังกันจะได้เป็นฟงเป็นแฟนกันเนี่ย คุณเองก็มีโอกาสที่จะรับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะคะ และ you deserve love ค่ะ Believe in yourself นะ เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ค่ะ Believe in the universe เชื่อมั่นในจักรวาลค่ะ และ believe in true love ค่ะ เชื่อมั่นในรักแท้ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ย เขาคือรักแท้ของคุณและคุณก็คือรักแท้ของเขา You guys like belong to each other นะคะเออคุณและเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อคู่กันค่ะนะก็หวังว่าในพฤษภาคมนี้ความสัมพันธ์จะคืบหน้าไปมากขึ้นเหมือนอย่างที่ไพ่บอกนะคะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานนะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนค่ะ ก็คือชานะคะ ชาร้อนงดทานก่อนไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณก็คือคุกกี้นะคะ จะทำให้ดวงของคุณเนี่ยเป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้นะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already, but you still watching this, so let's watch this. I recommend you
She's a Mona Lisa.
and don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.